ก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องมีแอปนี้เลยนะคะแอป Thai Daily นะคะก็สามารถคลิกลิงก์ใต้ล่างนะคะดาวน์โหลดได้เลยนะคะจะทิ้งไว้ให้เนาะพอเข้าสู่ระบบแล้วนะคะก็จะมาเจอหน้านี้เนาะก็วิธีการทำงานนะคะก็จะให้คลิกเข้าไปที่ตรงเป็นข้อความเยอะๆนั่นเลยนะคะเลือกได้เลยนะคะ พอเข้ามาก็จะให้สังเกตนะคะเป็นตรงนี้นะคะ วงกลมสีม่วงๆนะคะที่มันกำลังเลื่อนนะคะ ก็ถ้าเกิดมันเลื่อนสุดแล้วมันก็จะได้ ขึ้นว่ารับนะคะก็คือกดรับเป็นเหรียญนะคะ แล้วก็ มันก็จะได้อีกนะคะก็คือมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆเนาะแต่ว่าถ้าอันไหนที่เราดูแล้วมันก็จะช้าลงนะคะก็ให้เราเปลี่ยนเป็นอันอื่นได้เลยนะคะอันที่ตัวหนังสือที่เทาๆข้างหน้าเมื่อกี้ก็คือเราทำแล้วเนาะ ก็ไปอีกที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นตัวกล่องนะคะกล่องของขวัญสีทองเนาะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะจับของขวัญรางวัลนะคะมีโทรศัพท์มีเป็นอะไรต่างๆนะคะคูปองอะไรต่างๆเนาะก็มาจับได้เลยนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะกดปุ่มสีแดงเนาะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะอันนี้ก็คือเป็นรางวัลนะคะก็คือเป็นเหมือนช่องทางหารายได้นะคะประมาณนั้นเนาะ อันนี้ก็คือจะกดรับรางวัลได้นะคะถ้ามันถึง 0.0000 นะคะ ต่อมาด้านบัญชีนะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นเหรียญของเรานะคะที่เรามีทั้งหมดเนาะ ซึ่งมานำไปแลกเป็นเงินได้นะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมนะคะพิชิตรางวัลต่างๆเนาะก็เข้าไปเล่นกันได้นะคะ แล้วตรงนี้นะคะก็คือวงล้อนำโชคเนาะก็มาเล่นกันได้เลยนะคะมาลุ้นเหรียญเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นนะคะเป็น แบบเหมือนพิชิตนะคะก็คือเป็นแบบให้ทำงานนะคะทำอย่างนี้ได้กี่บาทได้กี่บาทนะคะก็ว่าไปนะคะส่วนนะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นการแลกเงินนะคะ ก็คลิกเข้าไปเลยเนาะ เข้ามาแล้วนะคะก็จะมาเจอเป็นหน้านี้นะคะก็คือจะเป็น เหรียญของเรานะคะมีอยู่ 1,700 นะคะของเราเนาะ แลกโดยพร้อมเพย์กับ PayPal นะคะก็ ของพร้อมเพย์นะคะก็จะขั้นต่ำนะคะก็ 1,000 เอ้ย 10,000 นะคะ 10,000 เหรียญนะคะ10 บาทนะคะก็มากรอกเบอร์โทรนะคะแล้วก็คลิกรหัสยืนยันได้เนาะ แล้วก็ 50 บาทก็ 50,000 เหรียญเนาะก็เป็นไปตามที่เขากำหนดไว้เลยนะคะ ก็อันนี้เข้าพร้อมเพย์นะคะ ส่วน PayPal นะคะก็จะใช้เหรียญเยอะนะคะ เพราะว่าสกุลเงินเป็นดอลลาร์นะคะ ก็จะใช้เหรียญเยอะหน่อยเนาะ เพราะว่าถ้าไปแลกเป็นเงินไทยมันก็จะได้เยอะนะคะ ก็ให้กรอกข้อมูลนะคะของ PayPal นะคะ แล้วก็กรอกชื่อผู้รับเงินนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ ก็มาเล่นกันดูได้นะคะ ลิงก์ดาวน์โหลดจะทิ้งไว้ด้านล่างคลิปเนาะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นการตั้งค่านะคะ ผูกเบอร์โทรนะคะ ใครอยากผูกก็มาพิมพ์ได้เลยเนาะ อันนี้ก็เป็นผูกโดยไลน์นะคะ แล้วก็จะเป็นการแก้ไขข้อมูลนะคะ มีรูปโปรไฟล์ชื่อเล่นและเพศนะคะ ก็มาเปลี่ยนได้ อันนี้ก็จะเป็นตัวอักษรนะคะ เปลี่ยนได้